สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งแล้วนะฮะ ใครอยากลั่นทักได้เลยครับผม หายไปนานครับผม วันนี้นะฮะ กลับมาพร้อมกับเจ้าตัวดอก สิบสอง นิ้วนะครับ แม่เหล็กหนา ยี่สิบห้า นะครับ ความเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ วอยดำ แปดสิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ สเปคนี้นะครับ คนหลายคนนะ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูงานก่อนเลยครับผมนี่นะครับ หน้าดอกนะครับ เป็นหน้าดอกโนโลโก้นะครับ สั่งตัดพิเศษนะครับ หน้าดอกเย็บนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมกับงานโดนัทนะครับ ตัวนี้หน้าดอกแข็งนะครับ อัดได้สบายๆนะครับ ยาวๆเลยนะครับผม นี่งานสวยจัดนะครับ มาดูนะครับ ที่ผมบอกนะครับ แม่เหล็กตัวนี้นะครับ หนา ยี่สิบห้า มิลนะครับ สเปคนี้ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับผม แต่ว่าทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะครับ หนา ยี่สิบห้า มิล เส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อยยี่สิบ นะครับมาดูกันเลยครับผม งานตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าใครหาอยู่นะครับ ต้องรีบจัดนะครับ เพราะว่ามาไม่เยอะนะครับพี่ตัวนี้ที่สำคัญอ่ะมันเป็นขอบยางนะครับ มันไม่ใช่ขอบโฟมนะครับ แล้วก็นี่ครับงานโครงหล่อนะครับ ตัวนี้ งานมันสวยจริงว่ะตัวเนี้ยนะครับ ผมโครงหล่อปัดเงานะครับ สไปเดอร์หนานะครับ สวยจัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นวอยดำนะครับ วอยดำ แปดสิบห้า มิลนะครับหรือว่าวอยดำ สาม นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ สำหรับเจ้าตัวดอก สิบสอง นิ้วนะครับ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิลนะครับ หนา ยี่สิบห้า วอย แปดสิบห้า นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ เปิดอยู่ไม่แรงนะครับ ไม่แรงนะ คู่ละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งตอนนี้นะครับ ของแถมจัดเต็มนะครับ ใครสนใจนะครับก็จัดได้นะครับทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับ หรือว่าทาง YouTube คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับงานตัวนี้สวยจริงนะครับ อยากให้ดูงานช้าๆชัดๆอีกรอบนะครับ นี่ครับ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ หนา ยี่สิบห้า นะครับ แม่เหล็ก แม่เหล็กเกรด A นะครับ ตัวนี้ตูดปัดเงาทั้งตัวนะครับ แหวนรองหนาด้วยนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ประมาณนี้